นี่ตั้นเราลงมาเล่นสไลเดอร์กันไหม
ได้พี่
ไปตั้นลงไปก่อนเลย
ผมก่อนเหรอ
ลง
เฮ้ย
ลงมาเลยพี่รุธ
ไม่เอาไม่ลงตั้นลงเดียวเลย
เฮ้ยโดนหลอกเฉยเลย ลงมาเลย
ฉันตามไป
ลงมาเลย
ถึงยัง
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอย่า
นี่อย่าเพิ่งเล่นกันก่อนลงมาก่อนเร็วรู้ไหมว่าบ้านต้นไม้ของเราอะนอกจากจะมีที่พักข้างบนแล้วเรายังมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยแบบเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ยังมีอะไรสไลเดอร์ยังมีนู่นปีนเชือกอยู่ข้างหลัง
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็มีสไลเดอร์ข้างๆด้วยไอ้ที่ใกล้ๆบ้านต้นไม้ของเราอะ ก็ยังมีไอ้นี้ด้วยนี่เขาเรียกว่าที่ปั๊มน้ำ
ว้าว
ประมาณนี้เห็นไหม
นี่
สงสัยช่วงนี้น้ำแห้งมั้งไม่เห็นออกเลยช่างเหอะเราไปสำรวจที่อื่นดีกว่า
ได้
ไปกันเลย
นี่ของเราก็ยังมีแบบที่ปีนเชือกข้างบนไว้ไต่เชือก
ก็คือเดินขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ที่น่าขึ้นเดี๋ยวจะไต่เชือกให้
ใช่
นี่ของฉันเดี๋ยวฉันปีนให้ดู
ไปเลย
ปีนขึ้นมาเลย
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้นี่แล้วมันก็สามารถนอนได้ตรงนี้
ใช่
เล่นตรงไหน
นี่มีสไลเดอร์เล็กด้วย
นี่อยากเล่นอ่ะพี่ดูไป
โอ้ยนี่ทุกคนรับเสื้อไปคนละสี ใส่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เราอะมาบ้านต้นไม้ทั้งทีใช่ไหมเราจะมาเล่นแค่ธรรมดาธรรมดาเซอร์อย่างนี้มันไม่ได้เราโตแล้วเราไม่ใช่เด็กแก
อ๋อเราจะเล่นอะไรพี่น่ะ
เราอะต้องอย่าให้คนแปลกหน้ายิงพวกเราได้เรามี3ทีใช่ไหมเพราะงั้นก็ต้องแบ่งเป็น3ทีใครที่โดนยิงก่อนก็ปรับแพ้ไปเลยแต่กติกาก็คือห้ามออกจากบ้านต้นไม้บริเวณก็คืออยู่แถวต้นไม้เท่านั้น
เอ้าแล้วพวกเราจะสู้กับมันได้ไงเราไม่มีอาวุธนี่
ใช่พี่
ใครบอกเราไม่มีอาวุธอะ
เอ้าไหนอาวุธอะ
นี่
โอ้โหขออันนี้ขออันนี้ขออันนี้
ขออันนี้
ขอ
ปาลิงฉุบ เอ๊ะเอ้ยอย่า
ไม่นะ โอ้ยหยุด เฮ้ยคนแปลกหน้า
เอามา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 
ไม่เอาแล้วเอาคนเดียว
เราซ่อนดีๆนะมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
เอามันลงแค่นี้วะ โอ้โห กระสุนหมดกระสุนหมด
ร้องจริง ยิงมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าลงไปรอดเร็วถ้าลงไปรอด
โดนเต็มหน้าไม่โดนไอ้เรือโดนเต็มหน้าเลยเอาดิ
เฮ้ยทุกคนมันไปแล้ว
ไปแล้วมันแอบใส่กระสุนอยู่
พวกผมโดนแน่เลยว่ะ
แล้ว
ว้ายปืนแรงมากเราเป็นนักสืบเราต้อง
เอาไปใส่ยิงลึก มันอยู่ไหนวะ
แกยิงเลย
ยิงอยู่
ยิงเลย
ยิงอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ย
กระสุนมันหมดแน่เลยแกเห็นไหมสุดท้ายแล้วพวกเราก็ชนะอยู่ดี
หิวแล้วพี่รุธมีอะไรกินบ้างครับ
หิวเหรอ
ใช่ครับ
เออหิวแล้วพี่หน้าแต่ท่านพาอะไรมานะอะไรที่มันเป็นบราวนี่อ่ะ
อ๋อใช่ใช่บราวเนี่ยของอาจุม่ากับโอปาทาชิ
เอองั้นเราไปกินกันเลยไหมแต่ไปกินข้างล่างนะ
เดี๋ยวผมขอเสนอนี้ ให้ลุงแบบสไลเดอร์3คนรวดเลยครับ
อ่ะ
จริงเหรอ
ลองดูลองดู
ใช่ใช่ผมขอนั่งหน้าสุดพี่นั่งกลางพี่นั่งหลังสุด
ได้
แล้วไปแล้ว
ได้เวลาทำอาหารกินกันแล้ว
มาเลย
มา เค้กแกะเลยนะ
แกะเลย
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 นี่เปิดยังไงอะ
โอ้ หอมอ่ะ
นี่ข้างในโอ้โหข้างในอุปกรณ์เยอะแยะเลย
โอ้
ว้าวมีช้อนให้ด้วยอุ้ยช้อนเขาน่ารักอ่ะ
เริ่มจากทำอะไรก่อน
ขั้นตอนแรกตอกไข่และใส่น้ำตาลไปพร้อมๆกันเลย
ใส่ไปเลย
อ้าว ชู
เย้
เย่
จากนั้นก็คนนะคะ
ว้าว
คนให้น้ำตาลกับไข่มันเข้ากัน
ผมรอกินเลยครับ
ได้ โอเคต่อไปนะคะเราก็ใส่แป้งเค้กลงไป
แล้ว ระหว่างพี่นาพี่รุธทำอ่ะผมหิวอ่ะผมขอกินนี้ก่อนแล้วกัน
ได้กินเลย
ได้ได้กินเลย ใส่อะไรนะพี่หน้าใส่นี่หรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่ ต่อไปก็เทช็อกโกแลตลงไปนะ
ต่อไปเราก็จะเอาน้ำมาเทถุงร้อนให้มันเกิดความร้อนขึ้นมาบราวนี่ของเราจะได้สุก
ใช่ไหม
อีกนิดนึงได้ เราก็ปิดฝาเลย
ในคู่มือเขาบอกว่าจับเวลา 15-20 นาทีงั้นพวกเราก็ต้องรอเนาะโดนแล้วหวาน
เฮ้ย
โอ้โหฟูฟ่องมากอุ้ย
ฟูคนแรงอันเนี้ย
Y2K มาก
พี่นาครับ พี่รุธ
ว่า
ของเราไม่ใช่ของหวานเหรอ
ไม่ ของเขาเราก็มีคืออะไรรู้ปะ
อะไรครับ
มะม่วง
เดี๋ยวนะพี่หน้ามะม่วงเป็นของคาว
ล้อเล่นเอามะม่วงมาตัดแก้เลี่ยนไง
อ๋อ
นี
โอ้ย่มะม่วงเบาเอามาจากไหนพี่นา
โอ้ย
ก็ต้นข้างบนนี่ไง
อุ้ยนี่ไปแอบเอามาเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย โอ้พี่นา
ใช่
เร็วมาก
ก็ระหว่างที่พวกเธอกำลังเล่นกันอยู่ไง
อ๋อที่ยิงปืนนะ
ใช่
ไหม
ระหว่างรอเราก็มาทำมะม่วงกันก่อนเลยดีกว่า
โอเคครับ
แหม
อุ้ย
ลองชิมดูก่อนซิว่าสดไหม
โอ้ยแซ่บนัวแซ่บนัว
สดแน่นอน เย่ของครับ เล็กเล็กยิ่งขมอ่ะพี่นา
แซ่บมากอะแก
เอาใหญ่ดีกว่า
อาหารที่มันเข้ากับบ้านต้นไม้เราก็ต้องกินผลไม้
แล้วก็ใส่ปากกิน
ขอโทษ
รู้ว่าอยากกิน
มาครับ
โอเคเรามาเปิดพร้อมกันดีกว่า
มากันเลยหนึ่ง
1 2 3
สองสาม โอ้
สวยมา
อุ้
ก
โอ้ย
ย
น่ากินมาก
ของแกสวย
อุ้ย
ขอซ่อมเอาไม่
มากเลย
ชิมเลยอร่อยไหม
นี่โอ้โหแบบ
อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
สุกกำลังพอดีเลยนี่
พี่น้ามันสวยอ่ะ ยังอ่ะ
ไปแล้ว
ฮัลโหล
อร่อยมาก
อร่อย
หอมมากด้วย นี่
นี่เนี่ยช็อกโกแลต
นี่ครับช็อกโกแลตขาวลงมาเลย
อร่อยมากเลยช็อกโกแลตดีอ่ะไม่ต้องไปพึ่งเตาอบจะเวฟอะไรแบบนี้เลย
เนาะ
หมดและหมดเกลี้ยง
นะเกลี้ยงของกัน
อิ่มเลยครับ
มาเคลียร์ของกันดีกว่า
มา
เลย มาเคลียร์ของเสร็จแล้วเราขึ้นไปนอนกันดีกว่ามะ
ไป
ไปเถอะ
เริ่มง่วงแล้ว
ใช่
โอ้ย โอ้โห จัดที่นอนกันเร็ว
มาครับ
แหมตั้นนี่กะให้ได้นอนคนเดียวเลยใช่ไหม
ไม่
โอเคนอนนี้ก็ได้
ได้แล้ว
ฝันดีนะทุกคน
ฝันดีนะทุกคน
สวัสดีครับ ทุกคน ตื่นก่อน ตื่นก่อนตื่นก่อนอย่าเพิ่งนอน
ทำไมอ่ะ
นี่ยังไม่มืดเลยเนี่ย
ทำไมก็รีบนอนตั้งแต่หัววันไง
เรามาแข่งปีนอันนี้กันเอาไหม
แข่งปีนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
เร็วขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอางี้ไหมแข่งขึ้นกันจับเวลาถ้าใครชนะได้นอนที่นอนคนเดียว
โอเค
คนเดียวเลยเหรอ
โอเค
ใครเริ่มก่อน
อ่ะให้ตั้นเริ่มก่อนเลย
เลย
1 2 3เริ่ม โอ้ยปับโอ้เร็วมาก เร็วโอ้โห
ถึงแล้ว
โอ้ยเร็วมากอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
1 2 3ไป
ไปไปไม่ได้มาเร็ว
อุ้ย
ก็เร็วอ่ะ
โอ้ยเร็วอ่ะพี่หน้า
เย้3 2เริ่ม
ไปเอาแล้วโอ้ยจังหวะนี้ครับเขาเราปีนขึ้นมาครับ ระวังระวังระวัง ขึ้นมา
หยุดโอเค
โอเค ผมอ่ะเป็นคนชนะได้เรามันเสือ
ก็นอนไปเลย
นี่เรามาเล่นนี้กันดีกว่าพี่หน้า
ได้
มา
ใครชนะก็ชนะ
ใครแพ้โดนดีดนิ้ว มาเริ่มใหม่
ใครเรียกว่าน้อยออกน้อยออก ยิงฉุบยิงฉุบโอเคมาเริ่มคนสอง
มันจะเกิด
ไม่ เอาไม่ตั้งเหรอ
ลืม
แน่ แน่แน่
โอ้ยเช้าแล้วเหรอ พี่นาตื่นเร็วช้าแล้ว ตาน
เอ้า ใครเป็นที่นอนวะ
อ้าวเอาแกขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงอะไร
ก็ตั้นต้องนอนนี่ฉันก็อยากนอนมันเสื่อเหมือนกันนี่
ก็ลงไปเลยขึ้นไม่ได้ก็ลงไป
เอาเฮ้ยอย่าพักอย่าพักอย่าพัก
ลงไปเลย ลงไปเลย
เอาหัวแตก
โอ้ย
มาต่อ
ไม่ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
กลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าเนี่ยยุงกัดลายหมดแล้วตัว
นี่พวกเราทีมบ้านใต้น้ำยังไงก็ดีกับบ้านบนต้นไม้กว่าพวกงูแน่นอน
น่าจะมียุงเยอะน่าดู
จริงงั้นทุกคนลงไปในสระได้เลย
ไปไปตามคิวตามคิว กระเป๋าลาย
นี่นะคะทุกคนสระว่ายน้ำของเรานะคะก็คือสระว่ายน้ำ Intex ที่สามารถย้ายวางก็ตรงไหนก็ได้ นี่ทุกคนใส่น้ำได้เยอะแล้วก็เอาของเล่นมาใส่ในสระว่ายน้ำได้ด้วยชอบไหมทุกคน
ชอบ
แล้วทำไมพี่บัวไม่มาเล่นด้วยอ่ะ
ไปเล่นไม่ได้
พี่บัวมาเร็ว
ไม่เอา
พี่บัวมาเร็ว
ไม่เอา
ไม่สนุก
พอหยุดหยุดหยุดทุกคนอยากให้น้ำในสระเป็นสีแดงเหรอ
ทำไมถึงสีแดงอ่ะ
ก็หรือว่า ใช่วันแดงเดือดหรืออยากให้ลงไป
ไม่ต้องแล้วไม่ลงมาดิ
แล้วจะใส่ชุดว่ายน้ำทำไม
ก็ใส่มันเข้าตีมไงพวกเราคือบ้านในน้ำไงล่ะ
แล้วมันมีแค่นี้เหรอคะ มันไม่เห็นมีบ้านอะไร
นี่คือชิ้นส่วนของบ้านที่เราจะใส่ไว้ในน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวพวกเราก็จะต่อตัวเป็นบ้านกันนะคะ แล้วก็จะใส่ไปในน้ำนะคะ
A few moments later.
โอ้
เสร็จแล้วบ้าน ทุกคนพร้อมไหมเดี๋ยวไปให้
อุ้ยแล้วมันจะลอยหรือมันจะจมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปลองดูมาขอผู้ช่วยหน่อยช่วยยกหน่อย มาเนื้อ โอ้โห ตอนนี้นะคะแล้วก็บ้านใส่ไว้ใต้น้ำได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง เข้าไปเลย
สวัสดี
ทุกคนเห็นไหมเข้าไปใต้น้ำแล้วไม่เห็นอะไรเลยมันมืดมากแล้วก็เลยจะใช้ไฟใต้น้ำค่ะทุกคนเอาเลยทุกคนไฟใต้น้ำ เห็นไหมทุกคนสว่างขึ้นเยอะเลย อ่ะทุกคนหิวกันแล้วใช่ไหม
ใช่หิวมากเลย
พี่บัวมีอาหาร
เฮ้ยอะไรหรอพี่บัวหรือว่าจะเป็นอะไรแพงๆหรือเปล่า
ไม่ใช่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 เลยอยากเห็นไหม
อยาก
หลับตาก่อนทุกคนหลับตาก่อน ยื่นมือมา นี่ นี่ อย่าลืมตาก่อนนะ
อย่าบอกนะว่าเป็นเนื้อปูอลาสก้าอย่าบอกนะว่า
ต้องเป็น
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธ
งั้นเราสั่งจาก dark web ทั้งหมดนี่ต้องเป็นล้านแน่เลย
หรือว่าจะเป็นไข่ปลาคาเวียร์
โอ้
เราจะเป็นซูชิ
อาจจะเป็นแซลมอน
ทุกคนลืมตา
ทำไมได้แค่นี้
ก็เป็นอาหารง่ายและอร่อยทุกคนอ่ะกินไปเถอะอย่าเรื่องมาก
อยากได้ซูชิ ไม่มีพวกแบบปลาหมึกยักษ์
ไปหาเองไปฉันไม่ใช่มันพิษ
ไม่เหมือนของเราเลยกว่า
ช็อกโกแลตเที่ยวกันก็ต้องเหมือนกันเราจะกินเสร็จแล้วพี่บัวมีเกมให้เล่นกันเล่นไหมเกม
เล่น
เกมก็คือใครโยนลูกบอลเข้าตะกร้าเยอะสุดคนนั้นชนะไปเลย ซึ่งแบ่งเป็น2ทีมสีม่วงและก็สีชมพูอ่ะพร้อมยัง พร้อม เร็วเลย โอ้ยดูเหมือนตอนนี้สีชมพูดำสีชมพูน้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 ำตอนนี้สีชมพูน้ำม่วงกำลังตามมาม่วงกำลังตามมาแต่สีชมพูน้ำอยู่ม่วงไม่เข้า เข้าแล้วดึงบอลไหนโอ้ยโอ้ โหอันนี้คืออะไรกัน
ทางนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทางไหน
เฮ้ย เฮ้ยสีม่วงนำมาแรงมากสี
ม่วงหมด
โอ้ยอะไรกัน จบแล้วเดี๋ยวเรามาคะแนนกันทุกคนสีม่วงนะ1 2 5 6 7 8 9 10 12เรามาดูสีม่วงดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 10 11
14
12 13 14
เย้
เย้ คนชนะคือสีชมพู ชนะ
เย้
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลานอนแล้วเพราะมันดึกมากแล้วอ่ะทุกคนนอนตรงไหน
นอนนี่
นอนนี่ใช่ไหมส่วนบัวขอไปนอนในห้องกันนะคะทุกคนบ๊ายบายนอนให้สบายนะระวังยุงกัดเด้อไข้เลือดออก